ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
สั่งมิชชั่นลับหน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมสไนเปอร์เข้าแนวรบภารกิจสอดแนมเต็มระบบเอาคืนเขมรยิงเช็คแนว งานนี้ไม่มีใจดีค่ะหน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมทหารตำรวจเตรียมล็อกหัวจัดการเด็ดขาดทั้งในทางเปิดและทางลับ สืบเนื่องมาจากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน หกแปด ค่ะ เวลาประมาณ สิบสี่ นาฬิกากองทัพบกได้รับรายงานจากกองทัพภาคที่สอง เมื่อเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกายี่สิบ นาทีตรวจพบทหารกัมพูชาทำการยิงปืนเล็กจำนวน สามถึงห้า นัดเข้ามายังแนวรั้วลวดหนามป้องกันตนเองของฝ่ายไทยในพื้นที่ตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษทั้งนี้คาดว่าเป็นการยิงเพื่อทดสอบปฏิกิริยาโต้ตอบของฝ่ายไทยและฝ่ายไทยก็ไม่ได้มีการยิงโต้ตอบและยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดซึ่งในวันเดียวกันทางด้านของพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดนำทีมหน่วยปฏิบัติการร่วมทั้งทหารและหน่วยปฏิบัติการพิเศษจากตำรวจหน่วยอรินทราช ยี่สิบหก จากบชน.พร้อมด้วยหน่วยนเรศวร สองหกหนึ่ง หน่วยคอมมานโดรวมถึงสตก.สรพ.ลงพื้นที่หน้าแนวชายแดนไทยกัมพูชาตรวจเยี่ยมการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่แนวหน้าบริเวณปราสาทตาควายและเยี่ยมทหารบนภูมะเขือมีรายงานค่ะว่ากำลังตำรวจนเรศวร สองหกหนึ่ง กับอรินทราช ยี่สิบหก ลงพื้นที่พร้อมกันรวมถึงหน่วยคอมมานโดก็จะมีการนำสไนเปอร์ลงพื้นที่แล้วก็มีภารกิจเพิ่มเติมในการสอดแนมดูความเคลื่อนไหวของกองทัพกัมพูชาบรรยากาศล่าสุดตามแนวชายแดนในขณะนี้กองทัพภาคที่สองมีความพร้อมในการสู้รบสูงมากเพราะได้มีการปะทะในพื้นที่มาแล้วในจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ยังฝึกรบอย่างต่อเนื่องทุกวันส่วนพื้นที่ชายแดนจังหวัดสระแก้วเริ่มมีการสร้างความปั่นป่วนกองทัพฝั่งตรงข้ามมีการเริ่มแอบซุกซ่อนอาวุธปืนไว้ตามจุดยุทธศาสตร์ในการรบตามแนวชายแดนดังกล่าวทั้งนี้ทางด้านของคุณวัฒนานานุ่วมหรือพี่เล็กผู้สื่อข่าวสายทหารชื่อดังก็มีการเปิดเผยถึงประเด็นภารกิจลับของหน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมทหารตำรวจโดยมีรายละเอียดบอกว่าแฟกทั้งหน่วยอรินทราชนเรศวรคอมมานโดอากาศโยธินสตก.หน่วยรบพิเศษหน่วยซีลในนามหน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมทหารตำรวจหรือนปภ.ร่วมอยู่ในพื้นที่มานานเป็นเดือนแล้วมีมิชชั่นลับที่ทำให้ทหารเขมรขยาดไม่กล้ามาวางระเบิดเพิ่มหรือมาใกล้แนวลวดหนามของเราอยู่แล้วไม่ใช่เพิ่งจะนำกำลังเข้าไปตอนนี้อย่างที่มีข่าวแต่ว่าอาจจะมีการสับเปลี่ยนหรือเพิ่มเติมกำลังตามวงรอบและตามสถานการณ์แต่ที่เข้าไปวันนี้ก็คือระดับผบ.หน่วยที่จะเข้าไปดูแลในพื้นที่เพื่อจะวางแผนปรับแผนรับมือ การเพิ่มกำลังและก็มีความเคลื่อนไหวบางอย่าง หลังจากเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ระดับผบ.หน่วยก็ได้ลงพื้นที่ปราสาทตาควายและภูมะเขือกับพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีแล้ว และในการลงพื้นที่ครั้งนี้ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็มาเยี่ยมบรรดาหน่วยปฏิบัติการพิเศษเหล่านี้ด้วย และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม